ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมพีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เกมก็อาจจะไม่เสียงนะครับเนื่องจาก คือ นะครับเกิดปัญหากับเครื่องนะครับเครื่องลำโพงแตกนั่นเองครับ นะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันนานโอเคเจอทีนะครับ โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับโอเคนะ นี่ครับก็ไดโนเสาร์ของผมก็มีสองตัวนะครับคือมีเจ้าต้นพริกกับไทรเซราทอปส์นะครับ โอเค นะครับสำหรับไทสำหรับไทรเซราทอปส์ก็จะกินพืชนะครับดูสังเกตจากตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะกินเนื้อนะครับสำหรับดูจากเจ้าตัวนี้นะครับนี่คืออาหารของพวกมัน อ่ะกินกินกิน เมื่อเมื่ออาหารหมดก็ตรงนี้ก็จะมีให้เก็บ ผมสั่งมันไว้อยู่ อ่ะ อ่าเดี๋ยวเกมนี้จะแบ่งเป็น part ๆนะครับ โอเคอะไรนี่ อ่าฟาร์ม เฟสยังเคลียร์จบเลย เฟสนี่มันบอกให้ทำอะไร I go you back to six อะไร แปลว่าอะไรครับ ไม่รู้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยครับอ่านไม่ออก มันให้เคลียร์พื้นที่อ่ะ ไป ไปเคลียร์แป๊บนึง จึ๊บ เคลียร์ด้วยหนึ่งปิ้วจึ๊บ โอ้ยหญ้าเต็มเลย ก็กระตุกกระตุกขออภัยนะครับเสียงไม่ตรงกับภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ็น เอ สามารถทำได้ได้ ไม่ได้ไปรับโทษไม่ได้ นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวเฉยๆนะมาลองเล่น เพิ่งโหลดได้ตะกี้นี่เอง ยี่ห้า ตังน้อยแล้วเว้ยตังน้อยแล้ว นะเพิ่งได้ไม่นานนะครับความเก่ง ไดโนเสาร์สองตัวอ่ะ เอาตรงนี้ด้วยเหรอ เอาทุกคนที่เขียนรอกันหรือเปล่าเดี๋ยวตัดคลิปให้นะครับบ๊ายบายจุ๊บเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนตัดหญ้าเสร็จกันนะฮะ โอเคนะครับก็เคลียร์หญ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้มาอ่าไปผสม ดี เอ็น เอ เลยนะครับเราจะได้ตัวอะไร โอเคครับ ก็ไม่ค่อยเก่งอะ สามารถผสม ดี เอ็น เอ ได้แล้ว เพราะเราได้ฟอสซิล ดี เอ็น เอ พวกนี้มานะครับ แต่ก็ยังไม่ผสมหรอกนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดใน Play Store ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Jurassic Park นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่าที่ห่างหายกันไปเพราะว่าไม่มีเน็ตนะครับ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ บาย